วิชาดนตรีนาฏศิลป์ป สาม นะคะเรามาเริ่มข้อที่ สิบห้า เลยนะคะมาข้อ สิบห้า การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ ใช้กับการแสดงชุดใด ชุดโขน เพราะเป็นนาฏศิลป์ไทยที่เก่าแก่และต้องใช้ภาษาท่าและการเคลื่อนไหวอย่างเคร่งครัด จึงไม่สามารถเคลื่อนไหวอย่างอิสระเหมือนกับละครหุ่นมือ หรือละครหุ่นนิ้วมือและการเต้นประกอบจังหวะได้ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบใช้การแสดงแบบโขน ข้อ สิบหก ข้อใดเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ คือต้องมีท่าทางเคลื่อนไหวที่แน่นอนนะ ต้องเป็นแน่นอน เพราะว่าจะต้องมีการเคลื่อนไหวที่แน่วแน่ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐาน เช่นรำวงมาตรฐานโขน ไม่สามารถทำท่าทางอิสระแบบอื่นๆได้ ข้อ สิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงขับร้องที่มีคุณภาพนะ คือการออกเสียงดังกลบเสียงดนตรี อันนี้ไม่ใช่ ข้ออื่นเป็นข้อที่ใช่ คือเปล่งเสียงขับร้องให้เต็มเสียงของการร้องเพลง น้ำเสียงต้องมีความไพเราะนุ่มนวล ออกเสียงให้ถูกต้องตามหลักภาษานะ ข้อ สิบแปด เสียงดนตรีที่มีคุณภาพควรบรรเลงได้ตามจังหวะและทำนองเพลง ข้อ สิบเก้า หากจะเปิดเพลงในงานฉลองวันขึ้นปีใหม่ในโรงเรียน ควรเปิดเพลงใดนะ ให้เข้ากับบรรยากาศของงานนั้นๆ ก็คือเพลงพรปีใหม่ ข้อ ยี่สิบ เพลง Happy Birthday เหมาะนำไปเปิดในงานวันเกิดเพื่อน แปลตามตัวของมันอยู่แล้ว ข้อ ยี่สิบเอ็ด มาดูกันต่อนะ ยี่สิบเอ็ด ภาษาท้องถิ่นภาคอีสานมักจะใช้ขับร้องในวงดนตรีใด ตอบ วงโปงลางนะคะ เพราะวงโปงลางเป็นวงดนตรีพื้นบ้านท้องถิ่นภาคอีสาน จึงมักจะขับร้องเพลงท้องถิ่นภาคอีสาน ที่ใช้ภาษาท้องถิ่นในการขับร้อง ข้อ ยี่สิบสอง ฆ้องคู่ มักใช้บรรเลงในวงดนตรีท้องถิ่นใด คำตอบก็คือภาคใต้ของคู่ ข้อ ยี่สิบสาม การบรรเลงดนตรีในขบวนแห่บวชนาคเพื่อจุดประสงค์ข้อใด ตอบเพื่อความสนุกสนานครื้นเครงนะ บันเทิงใจให้มีความสุข ข้อ ยี่สิบสี่ ข้อใดเป็นการใช้ดนตรีท้องถิ่นเพื่อการพักผ่อนในเวลาว่าง คือขับร้องเพลงซอกับเพื่อนนะ การขับร้องเพลงซอกับเพื่อนเป็นกิจกรรมที่ทำได้ในเวลาว่าง ส่วนการบรรเลงในงานแต่งงาน การบรรเลงดนตรีหน้าพระที่นั่ง และการบรรเลงดนตรีในงานลอยกระทงล้วนเป็นการ ดนตรีในงานพิธี นะ ไม่เหมือนกับ เล่นกับเพื่อน ข้อ ยี่สิบห้า ถ้าลำสอดสร้อยมาลา ใช้แสดงประกอบเพลงใด ข้อ ยี่สิบห้า คำตอบคือเพลงงามแสงเดือน นะ ข้อ ยี่สิบหก จากภาพนี้เหมาะใช้แสดงเป็นสัตว์ชนิดใด ตอบไก่ ตอบไก่นะคะ เพราะอะไรทำท่าเลียนแบบการเคลื่อนไหวของไก่ โดยการแสดงท่าทาง สื่อเห็นแขนไหมกระปุ๊บกระพับกระพับ แสดงตีปีกเหมือนไก่ ข้อ ยี่สิบหก ผ่านไป ข้อ ยี่สิบเจ็ด คำถามคือจากภาพ จากภาพเห็นไหมคะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง น่าจะใช้ทำท่าประกอบเพลงลาวต่อนก ตรงเนื้อเพลงใด คำตอบคือ ตอบ ดังเราเป็นกบ เพราะทำท่าทางคล้ายกบ ข้อ ยี่สิบแปด ข้อใดเป็นการแสดงท่าทาง ท่าดีใจประกอบเพลง มือข้างหนึ่งจีบที่ปากคือการดีใจ นะ ตามแบบนาฏศิลป์ไทย มือจีบที่ปากเป็นการดีใจ ดีใจ ข้อ ยี่สิบเก้า ผู้แสดงละครควรมีบทบาทตามข้อใด การเล่นละครก็ต้องแสดงให้สมบทบาทนั้นๆที่ได้รับ เหมือน เหมือนแสดงจริง ข้อ สามสิบ ผู้ชมที่ดีควรปฏิบัติตนตามข้อใด ผู้ชมต้องมีอารมณ์ร่วมกับการแสดง ข้อ สามสิบ ข้อ สามสิบเอ็ด การมีส่วนร่วมในการจัดเวทีในวัยของนักเรียนสามารถช่วยได้อย่างไร แสดงการจัดเวทีนำภาพไปประดับตกแต่งฉากนั้นๆนะ เพราะว่าวัยนักเรียนสามารถช่วยนำภาพไปปะติดตามฉากได้ ส่วนการเดินสายไฟบนเวที หรือการติดตั้งฉากขนาดใหญ่ การติดตั้งแสงไฟสองเวทีเป็นงานของผู้ใหญ่ที่ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญไม่เหมาะกับเด็ก นะ แต่เรื่องของเด็กนี่เอาไปนำภาพไปประดับตกแต่งฉากได้ ต่อมาข้อ สามสิบสอง หากต้องการให้กำลังใจนักแสดงต้องทำอย่างไรตอบ ปรบมือให้นักแสดง นะเพื่อเป็นมารยาทของผู้ชมที่ดี ชื่นชมให้ขวัญกำลังใจและให้เกียรติผู้แสดง ข้อ สามสิบสาม ความรู้ทางนาฏศิลป์ สามารถนำไปใช้ในวิชาทัศนศิลป์ได้อย่างไร ก็ทำ หัวโขนให้ถูกต้อง นะในการตกแต่งหัวโขน ข้อ สามสิบสี่ การแสดงบทบาทสมมุติประกอบเนื้อหาในวิชาต่างๆ มีประโยชน์อย่างไร ทำให้เรียนสนุกขึ้น ข้อ สามสิบห้า ฟ้อนสาวไหมเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับข้อใด คือการทอผ้านะฟ้อนสาวไหม นะ การฟ้อนสาวไหมเป็นการไล่ลำโดยเลียนแบบท่าทางในการทอผ้า เช่นการเลี้ยงไหม นะเป็นการเลียนแบบการเลี้ยงไหมสาวไหมหรือเป็นการกรอไหม นะ ข้อ สามสิบหก ฟ้อนภูไทยมีลักษณะคล้ายกับการแสดง ข้อใด ตอบคือการฟ้อนเล็บ ฟ้อนภูไทย ซึ่งเป็นการแสดงที่ผู้แสดงจะต้องสวมเล็บยาวในขณะแสดงซึ่งคล้ายกับการฟ้อนเล็บของ ภาคเหนือ ข้อ สามสิบเจ็ด ข้อใดเป็นลักษณะเด่นของการแสดง ตารีกีปัสคือการใช้พัด ประกอบการแสดง เพราะผู้แสดงตาลีกีปัสต้องใช้พัดประกอบการไล่ลำเป็นท่าทางถือเป็นเอกลักษณ์หรือลักษณะเด่นของการแสดงชุดนี้ ข้อ สามสิบแปด ข้อใด เป็นลักษณะเด่นของการรำกองยาว คือใช้วงดนตรีไทยบรรเลงประกอบ การรำกองยาวจะไม่ใช้วงดนตรีไทยบรรเลงการประกอบแต่จะให้ผู้แสดงฝ่ายชายตีกองยาวคล้ายกับผู้แสดงฝ่ายหญิงและมีผู้ตีกองยาวประกอบจังหวะพร้อมกับตี ชึง ชิงฉาบกลับโหม่ ข้อ สามสิบ การไหว้ครูเกี่ยวข้องกับที่มาของนาฏศิลป์ไทยอย่างไรเป็นพิธีการที่ได้รับอารยธรรมจากอินเดีย เพราะการไหว้ครูเกี่ยวกับเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มาจากประเทศอินเดียซึ่งคนอินเดียบางกลุ่มเชื่อว่าเทพเจ้าบางองค์โดยเฉพาะพระอิศวรทรงเป็นนาคราช หรือราชาแห่งการไล่ลำและเป็นที่มาของตำนานการฟ้อนรำ ข้อ สี่สิบ คุณค่านาฏศิลป์ไทยไม่เกี่ยวข้องกับข้อใด คำถามคือไม่เกี่ยวข้อง ก็คือส่งเสริมบารมีแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวกันนะ เพราะนาฏศิลป์ไทยเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมเกี่ยวกับบารมี แต่จะให้คุณค่าด้านอื่น เช่นความเจริญทางวัฒนธรรม ให้ความสนุกสนาน สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนไทย และยังแสดงถึงความเจริญทางวัฒนธรรม นะและนี่ก็คือ สี่สิบ ข้อของข้อสอบดนตรีนาฏศิลป์ ของชุดที่หนึ่งนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ